แต่ตอนนี้มันครึ่งกระทะ
ขั้นตอนนี้ก็คือการที่จะเคี่ยวน้ำตาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความหมายคือกล้วยประมาณนี้
สองสองตะกร้านี้ปกติจะใส่เต็มถ้วย
สองตะกร้าคือน้ำตาลทรายเต็มถ้วยแต่นี้เราแค่หนึ่งตะกร้าลดเป็นครึ่งถ้วยโอเค
ค่ะ ค่ะแต่อันนี้มัน ค่ะ ครึ่งถ้วย แล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ
แล้วก็
วันนิดนึงคือประมาณ
แค่นี้พอค่ะ
เอ่อครึ่งช้อนชา
ค่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำตาลแค่แค่ละลายน้ำตาลได้
ท่วมน้ำตาล อ๋อโอเค
แค่นี้พอค่ะ
นี่คือน้ำเปล่าค่ะ
เปิดไฟแรงได้เลยค่ะไม่ต้องกลัว
เปิดไฟ เปิดไฟแรงได้เลยใช่ไหม
ค่ะละลาย
ค่ะ เคี่ยวไปนานแค่ไหนเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวจะเห็น ฟองมันจะละเอียดขึ้นมาเลยค่ะอันนี้เราต้องสังเกตเอา
อืม อ๋อ สังเกตฟองที่ของน้ำตาล
ค่ะ ฟองฟองเท่าไหนถึงจะพอมันจะเป็นเนี่ยตอนนี้ให้ให้ดูตั้งแต่ต้นเลย
อืม อืม
นี่ฟองเดือดมันจะเป็นอย่างนี้
อ่าอันนี้ฟองใหญ่
ค่ะ เราไม่ต้องคนบ่อยก็ได้ค่ะเราก็ปล่อยให้มันเดือดเรื่อยไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วฟองมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
โอเค เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า เอ่อ จะสังเกตฟอง
ๆฟองมันจะได้ที่ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือยังยังไม่ได้นะ
ฟองจะเริ่มเล็กลงใช่ไหม
ค่ะ
ใส่น้ำตาลเนี่ยไม่ ไม่จำเป็นต้องเยอะแค่ได้รสชาตินะคะ
ใช่
เราเน้นคุณภาพ เน้น เอ่อ สุขภาพร่างกายไม่ต้อง น้ำตาลไม่ต้องเยอะนะคะ
เป็นแบบนี้นะคะ
ฟองประมาณนี้ใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ แล้วปิดไฟได้เลย
โอเคค่ะ
ปิดไฟ
ชึบ
ค่ะ
ค่ะ
จะใช้ไม้พายแบบนี้จะดีนะคะ
โอเค
มันจะกล้วยจะไม่หั่นแล้วก็คลุกเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ สีสัน อื้อหือ น่ากินมากเลยค่ะ เสียงนี่กรอบกรอบเลย เนี่ย ประโยชน์มากนะคะ กล้วยเนี่ย กล้วยน้ำว้าเนี่ยมีประโยชน์มาก โปรตีนก็เยอะ ค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยสำหรับคนที่เบาหวานลดนะคะ
ค่ะ เคลือบเบาๆแค่นี้รสชาติกำลังดีทานกับกาแฟตอนเช้าอร่อยมาก
เออ ก็เหมาะสำหรับ เอ่อ ค่ะ ค่ะ โอเค
แห้งให้เย็นเลย
ค่ะ อันนี้มาผึ่งไว้ แล้วเราก็จะ ขั้นตอนการบรรจุอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นวิทยาทานในการเรียนรู้นะคะ เราจะไปต่อยอดที่ไร่นาม้าหัวเพาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ